มีนาคมสองห้าห้าห้า โอ้ กลับมาปัจจุบันแล้ว สุดท้ายแล้ว คิดแต่งงานกับน้ำฟ้าเหรอ
อุ้ยทะเลาะประจำเลย ท้องผูกเหรอ
กิด
ฮะ
แกคิดไงน้ำฟ้า
ก็ น่ารักดี
โอ้ยแกชอบน้ำฟ้าใช่ป่ะ
เฮ้ย
ฮะแกแอบจีบน้ำฟ้าตอนที่ฉันเผลอใช่ป่ะไอ้น้อง
เดี๋ยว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 โอ้ยฟังก่อนดิ ผมยังไม่ได้บอกเลยว่าผมชอบน้ำฟ้า แต่สิ่งที่ผมจะบอกเนี่ยคือว่าสิ่งที่พี่เลือกเนี่ยมันถูกแล้ว
แล้วทำไมแกแต่งงานกับน้ำฟ้า
ฮะ นี่พี่พูดอะไรเนี่ย
ฉันไปโลกอนาคตมา ฉันเห็นแกกับน้ำฟ้ามีลูกมีหลานด้วยกัน
อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ย
โอ้ยพี่พี่เอาน้ำขิงร้อนๆสักถ้วยไหม
แกไม่เชื่อฉันใช่ป่ะ มานี่เลย
อ้าวอ้าวอ้าว
แกดูกระจกนี่มันดูดฉันเข้าไป เสร็จแล้วนะมันก็
เดี๋ยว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  พี่ มองตาผมนะ พี่พูดจริงเหรอ
จริงดิ นี่แกเชื่อฉันแล้วใช่ป่ะ
พี่ เราไปโรงพยาบาลกันเถอะนะ จะหนักแล้ว
ฉันไม่ได้บ้า
ไม่ได้บ้าพี่ แล้วจะให้ผมเชื่อพี่หรือว่าพี่โดนในกระจกเนี่ยดูเข้าไปในโลกอนาคต ถ้าไม่บ้าเลยนะก็ ไม่บ้าก็บ้าแล้ว เฮ้ย
เฮ้ย
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เออตา เมื่อตะกี้เรามาจากเชียงใหม่นะ
อืม
ใช้เวลากี่นาทีนะ
ประมาณชั่วโมงนึงได้นะยาย
เออไอ้รถไฟหัวกระสุนนี่มันก็ดีเหมือนกันนะ
อืม
ทำให้เราได้ไปเที่ยวหลายๆที่ในวันเดียวเลย
ฮะ
แกเชื่อฉันยังไง
ไปนั่งรถไฟหัวกระสุนกัน
เฮ้ยบ้าเฮ้ยฉันให้แกดูว่าแกกับน้ำฟ้าฮันนีมูนกันรอบที่ร้อยแล้ว
รู้ได้ไงว่ารอบที่ร้อย
อุ้ยรอบที่เท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะ มันหมายความว่าแก กับน้ำฟ้า เป็นผัวเมียกัน
เฮ้ย จริงด้วย
เอ๊ะ เสียงใครน่ะ
ไหน เอ้ยนี่ เครื่องช่วยฟังยายเนี่ยมันพังหรือเปล่า
เออเพิ่งเอาไปซ่อมเองนะ
นี่โอ้ยเดี๋ยวลองเพิ่มระดับเสียงให้ดูแล้วกันนะ
อ่ะ
อืมอืมอีกทีหนึ่งเป็นไง
เออไม่มีอะไรจริงๆด้วย
เออ โอ้ โห โอ้ยเจ้าจอร์จมันยอดมากเลยอะขอไปเล่นอีกรอบเถอะ
เฮ้ย นี่แกจะไม่ได้รักไอติมแล้วแกยังไม่สำนึกอีกเหรอ
อ๋อจริงด้วยดิ ทำไงดีวะพี่
เราต้องเปลี่ยนอนาคต
เปลี่ยนได้เหรอพี่ มันอาจจะถูกกำหนดแบบนั้นไปแล้วนะ
ไม่จริง เราต้องเป็นคนกำหนดดีวะ เราอยากให้อนาคตเป็นยังไง ปัจจุบันเราต้องพยายามทำให้ไปถึงจุดมุ่งหมายนั้น
ทำไงอะ
ฉันว่านะ ที่ผ่านมาฉันไม่ทำอะไรให้มันเป็นจริงเป็นจังสักที จนถึงวันหนึ่ง น้ำฟ้าก็เกิดไม่แน่ใจในตัวฉัน
นี่ ผมก็เหมือนกันใช่ไหมพี่
ยิ่งกว่าฉันอีก
ได้ เดี๋ยวผมจะไปบอกรักไอติมอยู่เนี่ย
เฮ้ย ง่ายๆงั้นเลยเหรอ
มันแมน
ได้แล้ว โอ้ ฝน กลับไปแต่งตัวแบบเดิมแล้วเหรอเนี่ย
อืมพี่สามเขาให้เปลี่ยนนะคะ
แต่แต่ว่าเขาเองก็ยังแต่งตัวร็อกอยู่เลยนะ
นั่นนะสิ เป็นยังไงคะ
บอกแล้วไงให้เปลี่ยนชุดทำไมยังใส่ชุดเดิมอยู่อีก
อ้าว ก็ชุดนี้ไงคะ ชุดที่ปกติก็ใส่อ่ะ
นี่เหรอพี่เล่นใช่ไหมชุดเดิมอะไรกระโปรงฟูฟ่องแบบนี้มีปีกนกด้วย
ฮะ
ไม่ใช่แล้ว
เออสามฟ้าว่าสามไปหาหมอตาดีกว่าไหมบางทีโรคตาแดงอาจทำให้สามมองอะไรเพี้ยนๆไปก็ได้นะ
หรือว่าอาจจะเป็นแว่นก็ได้นะคะ พี่สามลองถอดออกสิ
เหรอ
เป็นยังไงบ้างคะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ราตรีนี้ มีเดือนดาว สกาวพร่าง
ราตรีนี้มีเธอข้างสว่างใส แสงกระพริบ วิบวับประทับใจ เสียงกระซิบ ประทับไว้ ว่า
คุณว่าอะไรนะ?